โอเค Hello สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 โรงเรียนบ้านคลองสาริกาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษในคาบเรียนที่ 2 นะคะ เราจะยังอยู่เรื่องเดิมคือเรื่อง The Amazing Body แต่วันนี้คุณครูมีภารกิจให้นักเรียนนะคะ วันนี้ ก่อนจะพูดถึงเรื่องภารกิจ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการแต่งประโยคนะคะ วันนี้สอนนิดเดียวนะคะ สอนนิดเดียวนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีเวลาทำภารกิจเยอะๆนะคะ มาดูกันค่ะ จากคราวที่แล้วเนี่ย สอนเรื่องนี้ไปใช่ไหม สอนเรื่อง The Amazing Body ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เช่นเนี่ยอย่างในรูปเนี้ย neck teeth shoulder stomach toe bone heart muscle brain ใช่ไหมคะ และยังมีอีกที่มี head หัว arm แขน hand มือ นั่นน่ะจำได้ไหมที่อยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณครูต้องการให้นักเรียนได้ในวันนี้คือ 1. มีจุดประสงค์เดียวคือ 1. สามารถแต่งประโยคเกี่ยวกับ การบอกว่าฉันมี อวัยวะ เนี่ยในร่างกายกี่ชิ้นนะคะ อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อันนี้นะคะบอกมาเลยว่า I have จุดจำนวนและต่อด้วยอวัยวะ สมมุติว่า คุณครูต้องการบอกว่า ครูมี แขนสองข้างใช่ไหมคะ คนก็ต้องมีแขนกี่ข้างลูกสองข้างใช่ไหมคะ ถ้าจะบอกว่าฉันมีเนี่ยต้องใช้คำว่า I have นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอขยายนิดนึง ฉันมี ฉัน ขยายใหญ่เลยนะคะ คำว่านักเรียน ค่อยๆดูไปนะคะคำว่าฉัน ในภาษาอังกฤษพูดว่า I ใช่ไหมคะ I เนี่ยแปลว่าฉัน have เนี่ย แปลว่ามี ถ้าต้องการบอกว่าฉันมี แขน สองแขน จะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนี้ค่ะ I have แต่ว่ารูปประโยคในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีการสลับกันนิดหน่อย จะไม่เอาอวัยวะมาก่อนแขน แต่เราจะเอาอะไรมาก่อนคะ จำนวน มาก่อนแล้วค่อยตามด้วยอวัยวะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉันมีแขนสองแขนต้องเอาอะไรขึ้นก่อนลูก เอาคำว่าสองขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า I have สองภาษาอังกฤษคืออะไร one two right เพราะฉะนั้น ฉันมีสองแขนต้องบอกว่า I have two เขียน two ก่อนนะ two เขียนภาษาอังกฤษมาให้ครูนะคะ two two อะไรลูก แขนภาษาอังกฤษพูดว่าไง Arms. Yes, very good. Arm สะกดอย่างไร spell มาให้ครู A R M แล้วคลิปที่แล้วคุณครูบอกว่าถ้ามีสองอย่างจะต้องเติมอะไรไปด้วยคะลูก ต้องเติม s ไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้ประโยคว่าฉันมีสองแขนดังนี้นะคะ I have two arms. Yes, very good. อ่ะ ลองอีกประโยคหนึ่งนะคะ ถ้าคุณครูต้องการจะบอกว่า ฉันมีอะไรดีนะ ฉันมีหนึ่งหัวใจ หนึ่งหัวใจ ฉันมีหัวใจหนึ่งหัวใจ จะต้องบอกว่าไง I have หนึ่งคืออะไรลูก ต้องเอาอะไรขึ้นก่อนนะ จำนวนมาก่อนแล้วค่อยตามด้วยอวัยวะใช่ไหมคะหนึ่งภาษาอังกฤษพูดว่า one, right? I have one หัวใจภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร Heart. Yes, heart นะคะ เก่งมากคนที่ตอบตามนะคะ อ่ะ สะกดมา spell ไหมครู Spell heart in English, please. สะกดคำว่า heart ในภาษาอังกฤษให้คุณครูสิ สะกดอย่างไร แอบเปิดดูสิ H E A R T คำว่า heart ต้องเติม s ไหมคะ มีหนึ่งอัน เติมไหมลูก ไม่เติมนะคะ เพราะฉะนั้นใส่จุด full stop ได้เลยแบบนี้นะคะ I have one heart. วันนี้ขอแค่นี้ให้นักเรียนสามารถแต่งได้ว่า ฉันมีอวัยวะในร่างกายมีกี่ชิ้น มีอะไรกี่ชิ้นอ่ะลองแต่งเองนะคะอ่ะภารกิจในวันนี้คือ ฟังคุณครูนะคะ เดี๋ยวนะภารกิจในวันนี้นะคะ ภารกิจคือนะคะ ภารกิจ คือ มีสองภารกิจนะวันนี้นะ คือหนึ่งให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ แอบดูโพยแป๊บ ท่องศัพท์ พร้อมเกี่ยวกับ ท่องศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะ พร้อมสะกด มา สะกดนะลูกสะกด มา อย่างน้อย5 ชิ้น พร้อมนะคะพร้อม I'm sorry ไม่ใช่ร้อมนะลูกนะพร้อมนะคะพร้อมสะกดมาอย่างน้อย5ชิ้นนะคะ 2ให้ นักเรียน แต่งประโยค เกี่ยวกับ อวัยวะ ในร่างกาย1ประโยค I'm sorry 1ประโยค โดย ใช้ I have I have ก็คือสิ่งที่เราเพิ่งจะเรียนไปใช่ไหมคะสิ่งที่เราเพิ่งจะเรียนไปนะคะ อ่ะยกตัวอย่างนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติคุณครูเป็นเด็กหญิงใครสักคนในห้องเรียนนะคะสมมุติคุณครูเป็นเด็กหญิงน้ำขิงในห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะเริ่มคลิปด้วยประโยคที่บอกว่าสวัสดีค่ะ Hello my name is สวัสดีค่ะ Hello my name is สวัสดีค่ะหนูชื่อ เด็กหญิง ขวัญมณี เลขที่ เท่าไหร่ชั้นป.4 วันนี้จะมาท่องศัพท์อวัยวะ5ชิ้นค่ะ 1 H E A D head หัว H E A D head หัว แบบนี้นะคะ 2 A R M arm แขน A R M arm แขน สมมติคุณครูท่องไปครบ5อวัยวะละ คุณครูก็จะบอกว่า แต่งประโยคอวัยวะ I have one heart I have one heart ฉันมีหัวใจหนึ่งหัวใจ แบบนี้นะคะจบคลิปแบบนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะซะนะคะ ท่องคำศัพท์เนี่ยให้ท่อง1คำ2ครั้งนะคะมาอย่างน้อย5ชิ้นนะคะแล้วก็แต่ง ประโยคเกี่ยวกับอวัยวะเนี่ย1ประโยคเนี่ยพร้อมบอกคำแปลด้วยนะคะ ตามนี้นะคะโอเค ให้นักเรียนส่งงานในกลุ่มห้องเรียนครูน้ำขิงนะคะ ที่เป็นคลิปเนี่ยนะคะ ห้องเรียนครูน้ำขิงนะคะป.4 นะคะ มาก่อนวันอังคารที่มาก่อนวันพุธที่ 11 สิงหาคม เวลา 19 นาฬิกานะคะ เผื่อเวลาให้คุณครูดูสักนิดนึงนะคะ คุณครูจะได้แบบว่าเช็คนักเรียนส่งงานได้ ครบถ้วนนะคะ โอเค วันนี้ภารกิจของเรามีแค่นี้นะคะ โอเค see you goodbye.